สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนย่างไก่สุกไปน้อพี่น้อง ย่างไก่กินกับตำบักหุ่งยามมื้อแลง คิดอยากก็เลยให้ลูกไปซื้อ เปิดเตาปิกนิกก่อนพี่น้อง โอ้โห ไก่สิสุกแล้วพุ้นน่ะ หอมห่วยๆ พี่น้องพุ้นน่ะ เตาปิกนิก ย่างไก่ตัวหนึ่งเลยมื้อนี้ คิดอยากก็เลยย่าง พุ้นน่ะ เตาปิกนิก ดีขนาด ลูกใภ้ลูกชายเอามาฝากพุ้นน่ะ ปิดไว้ปึ๊บพุ้นน่ะ เตาปิกนิก ดีดีพี่น้อง กินแต่เตาไฟฟ้าหลายมันบ่แซ่บ ก็เลยอยากกินย่าง หอมห่วยห่วยแล้ว แตงไทยเอ้ย ตับอีหล่าสิสุกแล้ว ปิดไว้มันก็อบดีพี่น้อง เตาดีดี พุ้นน่ะ มื้อนี้ยายจีนมาขายของพี้ละ อยู่ตลาดหนองหินพี้ละ จังหวัดเลย ร้านคลินิกมือถือพี้ละ มาอยู่เป็นหมู่ลูกหมู่หลาน ยายจีนก็หาของนำไฮ่นำนานั่นละมาขาย มาเล่นเป็นหมู่ลูก กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารอีสาน ตำบักหุ่งปิ้งไก่นี่ล่ะ พุ้นน่ะ แซ่บขนาด สิสุกแล้วพี่น้อง อีกจัก 10 นาทีก็สุก อบไว้ก่อน ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ช่องแตงไทยพาม่วน ช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายจีนแหน่เด้อค่ะ